ถ้าเกิดว่าอยากได้เกรด A คุณภาพดีเยี่ยมซื้อไปแล้วไม่ต้องไปซ่อมเสียเวลาให้มาที่เราเลยศูนย์รวมรถตอนเดียวพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรา สวัสดีชาวช่องศูนย์รวมรถตอนเดียวของเราด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเนอีกเช่นเคย และที่สำคัญพารถมาให้ชม คันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max ตู้ทึบ และเป็นรถที่ถูกที่สุดในร้านณตอนนี้เลย รถเพิ่งลงมาแต่ เมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยรถตู้ทึบของเราลงมาเป็น 10 คัน เหลือให้ลูกค้าเลือกประมาณ 5 คันแล้วพี่จ๋า ต้องโม้ไว้ก่อนเลยนะ ก็คือต้นเดือนและตอนนี้ เพิ่งจะเกินไป 1 อาทิตย์กว่าเองพี่ แล้วรถที่เหลือให้คุณเลือกเนี่ยอยู่ประมาณ 5 คันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ เข้ามาหน้าร้านนะคะ มาได้เลยตามพิกัดนี้เลย เดี๋ยวเราปัก GPS ไว้ให้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าร้านของเราตรงนี้ที่น้องเนยยืนอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะคะ บอกก่อนว่าช้าหมดอดนะจ๊ะพี่จ๋า เพราะว่าถูกยังไงมาเข้ามาดูเลย ตัวนี้สีขาว standard แล้วเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยพี่ สีขาวแบบนี้โฉมหน้าหล่อแบบนี้ปี 2016 ขนาดนี้ ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา ขึ้นเพลงมาให้ทันใดนั้นนะ ตัวนี้ราคาแค่ 409,000 บาทเท่านั้นพี่ และเป็นเครื่อง 1.9S นั่นก็คือประหยัดน้ำมันมาก โฉมภายนอกนี่ คุณดูตัวรถเป็นสีขาว กระจังหน้านะคะ ไม่ได้เป็นสีดำนะ ปี 2016 ของเราแล้วเนี่ย ก็จะเป็นออกสีเทาๆนิดนึงนะคะ แต่ด้านล่างก็มาเป็นสีดำแต่มันไม่ได้ดำทั้งขอบเลยนะ มันจะเล่นสีมาให้ ก็สวยแหละ แล้วแต่คุณลูกค้าจะชอบ ถ้าเกิดว่าอยากได้พิเศษตรงไหน เข้ามาพูดคุยทักทายกับเราได้ ตัวนี้เราขายแค่ตัวรถเลยนะพี่ แต่ถ้าอยากได้ล้อแม็กคู่หน้าล้อแม็กเวลเหมือนที่คลิปก่อนๆที่น้องเนเคยรีวิวพี่ตามไปดูคลิปก่อนๆได้นะ เพราะว่าจะมีการบอกว่าเป็นล้อแม็กเวลหรือว่าล้อแม็ก TE 37ลูกค้าสามารถเลือกได้ แต่ราคานี้เราให้พิเศษสุดเลยพี่ ด้านล้อหน้าหรือว่าข้างหลังล้อหลังนะคะ ก็สามารถเลือกได้แล้วแต่ความชอบใจของคุณลูกค้าเลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ล้อตัวนี้ ใครบอกไม่เท่ เท่นะพี่ เพราะยี่ห้ออะไรมันคือกู๊ดเยียเลยนะพี่ โอ้โห ยางใหม่แน่นอนและเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะขับนุ่มแน่นอนตรงช่วงล่างโช้คต่างๆก็เป็นของโรงงานนะคะได้มาตรฐานเพราะว่าโรงงาน Isuzu เขาผลิตมาเลยเรามาแบบไหนก็จัดให้ลูกค้าแบบนั้นแน่นอนตัวนี้ตัว S นะคะก็ตรงกระจกตัวนี้มันก็จะเป็นสีดำจำง่ายเบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำนะคะฟิล์มตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันขาดหลุดร่วงไปก็ติดให้ใหม่และของเราเนี่ยให้ลูกค้าเลือกได้เลยระหว่างตะกั่วกับสีดำแต่น้องเนว่าสีดำเนี่ย เท่มากพี่อะ มาดูในส่วนของตู้กันบ้างตู้ตัวนี้เป็นตู้ใหม่นะพี่เป็นรถมือสองก็จริงแต่ขอวงเล็บไว้ว่ารถมือสองเกรดพรีเมียมคำว่าเกรดพรีเมียมนี่พี่ไปเดินหาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วเกรด A ถ้าเกิดว่าอยากได้เกรด A คุณภาพดีเยี่ยมแล้วไม่ต้องซื้อไปแล้วไม่ต้องไปซ่อมเสียเวลาให้มาที่เราเลยศูนย์รวมรถตอนเดียวพี่สวยครบจบแน่นอนอะเข้าเรื่องตู้กันบ้างนะคะขี้โม้เกินไปแล้ว เรื่องตู้นะคะซิลิโคนอัดมาให้อย่างดีนี่คุณดูแถบด้านบนหลังคาไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะคะเหล็กอลูมิเนียมมาซะสวยแน่นอนไม่ขึ้นสนิมนะคะและตรงขอบยางด้านล่างก็อัดซิลิโคนมาอย่างดีแน่นอนของเรานะคะมีทีมงาน ตรวจเช็คให้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะล้อหลังก็เป็นยางของกู๊ดเยียร์สรุปว่า4ล้อนี้เป็นของกู๊ดเยียร์ทั้งหมดเลยพี่เกาะถนนได้ดีแน่นอนสติกเกอร์แปะมาให้ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะตู้ทึบตัวนี้นะคะสูง2 เมตร 10พี่ไฟเลี้ยวไฟหลังใช้งานได้ปกติเลยซ้ายขวาเดี๋ยวเปิดตู้ทึบให้ดูนิดนึง มา นี่ตู้ใหม่แน่นอนแม็กไลเนอร์พี่ดูนะสภาพยังใหม่เลยอันนี้เดี๋ยวก่อนออกเราเช็ดให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแน่นอนกลิ่นมันยังแบบโอ้โหเตะตาเตะจมูกมากแล้วตรงไม้กระดานเนี่ยพี่ยังใหม่อยู่เลยข้างบนสามารถ turn ของหรือว่าเราจะทำเป็นล็อกเก็ตหรือว่าเป็นประตูปิดอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณลูกค้าจะเก็บของสำคัญของลูกค้าได้หมดเลยนี่ ด้านหลัง เครื่อง DDI บ่งบอกอยู่แล้วนะพี่ เปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวให้ดู โอเค ด้านหลังไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะพี่ไฟเลี้ยวด้านหลังก็ใช้งานได้ปกติเม็ดอาร์คเม็ดแต้มสีต่างๆก็ครบถ้วนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปวับไปดูด้านในนิดหนึ่ง
ตามมาเลย
เปิดมาปุ๊บด้านในตัวนี้เนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าปกติมันจะเป็นกระจกหมุนแต่เนี่ยของเราแปลงไฟฟ้ามาให้ใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ กดขึ้นลงได้เลยนี่แล้วก็ฝั่งนู้น ใช้งานได้ปกติเลยพี่ ฝ้าเพดานด้านบนก็สภาพยังใหม่อยู่ไม่มีคราบสกปรก ต่างๆเลยพี่ ที่บังแดดก็ใช้งานปกติเลยนะคะแล้วที่สำคัญตัวนี้เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลยนะ ตัวนี้จริงๆอ่ะ D-Max มันไม่ต้องเหยียบคลัตช์หรอกนะแต่เราชินเรากลัวว่าเดี๋ยวใครเอา วางเกียร์ไว้เดี๋ยวมันจะ ยกล้อพี่เพื่อความปลอดภัยนะคะอ่ะแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามีให้ครบเลย นี่ book service ก็ แถมมาให้ด้วยมีครบแน่นอนนะพี่ตัวเสียบ USB ของเราก็ จัดมาให้ โอเคนะพี่นะภายในเนี่ยสภาพโอ้โหยังใหม่อ่ะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยเก็บของเบาะเลยนะเพราะว่ามันยังใหม่เบาะก็ยังเป็นเบาะหนังด้วยอุปกรณ์ด้านหลังมีให้ครบไม่ว่าจะเป็นแม่แรงหรือว่าประแจต่างๆอยู่ทางหลังของคนขับนั่นเองค่ะพี่เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึง เดี๋ยวไม่ถึงบางอ้ออีก มาดูกันเลยพี่ ห้องเครื่องนี่ Isuzu DDI แล้วก็ พวกเม็ดอาร์ตเมทัลสีต่างๆได้หมดเลยนะคะ นี่โอ้โหมีครบแน่นอน ห้องเครื่องของเราเนี่ยเช็ดใหม่ทุกวันเลยนะคะช่างทำความสะอาดดีมากแล้วก่อนออกรถเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้า 10,000 กิโลไปเลยเช็คพวกน้ำยาแอร์น้ำยาเช็ดกระจกต่างๆนะคะหม้อแบตเตอรี่ก็ดูให้หมดเลยพี่และที่สำคัญก่อนจะซื้อรถมือสองอ่ะ นี่ดูแผ่นเพจไปเลยน็อตโดนชนมาไหมด้านหน้าคุณตรวจเช็คเองได้หมดเลยแผ่นกันความร้อนของเราก็ยังมีมาให้เรียบร้อยสติกเกอร์ จบแน่นอนพี่จ๋าเพราะฉะนั้น มาย้ำสเปคกันถ้าเกิดว่าอยากได้เหลือ5คันสุดท้ายแล้วพี่ เร็วจริงๆเนาะมันเป็นรถที่ใช้ทำมาหากินรถที่ใช้ทำงานทำเงิน รถไม่ว่าจะเอามาวิ่งเสริมธุรกิจส่วนตัวได้หมดเลยตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max เครื่อง 1.9S ปี 2016 ราคาอยู่แค่ 49,000 บาทเท่านั้น
40,000 49,000 บาทเท่านั้น
ลูกค้าจ๋าถ้าเกิดว่าอยากได้โทรมาเลยตอนนี้ที่เบอร์ 061-175-8877 ขึ้นลิงก์ไว้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูคลิปไหนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถดูตามคลิปแล้วก็ search ของช่องเราได้เลยนะคะมันมีให้เยอะมากเลยไม่ว่าคุณจะชอบแบบแต่งหรือไม่แต่งแต่ถ้าขับแบบเดี่ยวๆแบบนี้ราคาก็ถูกราคาก็ประหยัดทีนึงแล้วออกรถก็ง่ายมีประวัติจัดเต็มฟรีดาวไปได้เลยนะคะพี่ขา ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่โทรมาตอนนี้เนี่ยรับโปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมาย รับประกันเครื่องเกียร์เราดูแลให้แน่นอนนะคะพี่อย่าลืมนะคะ อยากได้รถมือสองทำงานทำเงิน ให้โทรหาน้องเนตามเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้น้องเนขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ